นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมโมหาเวรคติธัมมจารีติติ ณ บัดนี้ จะได้อธิบาย ในเรื่องบุคคลผู้ใดธรรมะ บุคคลนั้นมีความสุข บุคคลนั้น ไปทางที่ถูกต้อง บุคคลนั้นแปลว่า ไม่ได้ไปตกทุกข์ได้ยาก บุคคลนั้นภัยเวรประการใดไม่มี บุคคลนั้นพ้นแล้วจากวิบากกรรมใดๆ บุคคลผู้ใดธรรมะคุ้มครอง บุคคลผู้ใดธรรมะ รักษาอยู่ตลอดไป เดี๋ยวนี้ของพวกเราทุกคน หนึ่งได้บุญกุศลรักษา สองได้บาปรักษา มีสองอย่างอยู่จนตลอดไป วันหนึ่งบุญกุศลรักษาได้มาก วันหนึ่งบาปกรรมรักษาได้มาก ปีนี้บาปมาก ปีกายก่อนนั้นบุญมาก อันนี้แปลว่า เราทุกคนที่เป็นปุถุชน ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป เรื่องจะเกิดความดีกับความชั่วทั้งสองนี้ในตัวของเรา เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวไปมาในชีวิตของตน เมื่อเราเคลื่อนไหวไปมาแล้ว ชีวิตที่ไปพบปะ อันสิ่งที่เป็นบาปเพิ่มให้บาปให้ตลอดไป เคลื่อนไหวไปชีวิตที่พบปะอันสิ่งที่เป็นบุญ ก็เป็นบุญกุศลเพิ่มไป อันนี้เพื่อว่าได้แก่พวกเราทุกๆคนต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในการที่เรา ไปตกนรก ชีวิตหนึ่งไปนรก ชีวิตหนึ่งไปสวรรค์ เป็นอยู่อย่างนี้ทุกคนตลอดไป อันนี้เขาเรียกว่าบุตุชน แปลว่าบุญกับบาปทั้งสอง รักษาใจรักษากายของพวกเราตลอดกันมาเป็นนิจ <coughs> เมื่อบารมีบ่ทันแก่ อันนั้นมีแต่เรื่องเพิ่มบาปตลอดไปเป็นนิจ นานที่สุด กว่าจะได้ ไปกับพรรคพวกเพื่อนฝูงทั้งหลาย ไปฟังเทศน์พุทธเจ้า ไปกราบไหว้พุทธเจ้า ไปทำความเคารพพุทธเจ้า ไปสดับรับฟังพุทธเจ้า ไปเห็นพระพุทธเจ้า ไปเห็นพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้นั่งความสงบอยู่ตลอดไป เออได้บุญไปหน่อยหนึ่ง ผ่านอย่างนี้กันมาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่น หลายแสนพุทธะ จึงได้เป็นบุคคลผู้ ชีวิตนี้ไปนรกชีวิตนี้ไปสวรรค์ อันนี้เป็นว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่จนตลอดไป บุคคลเช่นนี้บุญกับบาปทั้งสองเป็นคู่กันอยู่ในใจของพวกเรา เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ได้ธรรมะ รักษาใจของตน ธรรมะยังต่ำนั้น จิตเบา กายเบา จิตเย็นกายเย็น จิตไม่ฟุ้งซ่าน นั่งได้ตามสบายอยู่เสมอ อันนี้แปลว่าธรรมะคุ้มครอง ไม่ได้ตกไปในที่ชั่ว หน้าที่หนีจากร่างกายก็ต้องไปสู่สวรรค์ หรือไปสู่พรหมโลก อันนี้คือว่าธรรมะโลกีอย่างต่ำ ผู้สูงขึ้นไปอีกกว่านั้น กายอยู่ส่วนหนึ่ง ใจอยู่ส่วนหนึ่ง ไม่ได้ปะปนซึ่งกันและกันอยู่คนละส่วน บุคคลผู้ตั้งอยู่ทำได้อย่างนี้อยู่ บุคคลนั้นเมื่อหนีจากร่างกาย องค์ธรรมตกแต่ง เป็นองค์พระพรหมแปลว่าองค์ฌานตกแต่ง ไปเป็นพวกพรหมไปอยู่เมืองพรหมนมนานที่สุด กว่าจะได้จุติลงมาเกิดเมืองมนุษย์ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่า ผู้ใดองค์ฌาน ได้ธรรมะได้ธรรมะโลกีได้ความสุข ได้ความสว่าง ได้ปัญญาได้วิชา ปัญญานะแปลว่ารู้จัก อันเป็นบุญเป็นบาป วิชานั้นแปลว่ารู้จักเหตุผลสัตว์ทั้งหลายในโลก ตัวนั้นเป็นเปรตตัวนั้นเป็นเทวดา เห็นพวกเปรตเห็นพวกผีเห็นพวกเทวดา เห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นความดีความชั่ว ของคนอื่นทางตัวเจ้าของ อันนี้เขาเรียกว่าวิชา ความสว่างแจ้งขึ้นมา วิชาตัวนี้มาจากใจของตน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสรีระร่างกาย ร่างกายเป็นส่วนหนึ่งใจเป็นส่วนหนึ่ง อยู่ด้วยความสว่างไสวอยู่ด้วย วงธรรมะ คือความรักษา ได้ความสุขความเจริญ อันนี้แหละเพิ่นเรียกว่า ธัมโมหะเวรคติธรรมจารี ธรรมคุ้มครองบุคคลผู้ที่ตั้งใจได้แล้ว บุคคลนั้นไม่ได้ตกไปในที่ชั่ว ได้เป็นคนที่บริสุทธิ์เป็นมนุษย์และเป็นพรหม นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ อะไรมันมากกว่ากัน นึกถามตัวเจ้าของให้ดี บุญมันมากหรือบาปมันมาก วันหนึ่งตัวของเราคิดถึงว่าจะได้บุญ วันหนึ่งตัวของเราคิดถึงว่าหารายได้ มีในเรื่องความอยาก อะไรมากกว่ากัน ขันอยากได้ในสิ่งที่ถูกต้องไม่เป็นบาปเป็นกรรม อันนั้นเพิ่นเรียกว่า เป็นความอยาก อันความอยากได้ในสิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมอันนั้นเป็นมันว่าเป็นโลภะ ความโลภ ตลอดไปในจิตของตน บาปก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆในใจของตน นี้เราทุกคนจงคิดนึกในตัวของเราทุกๆคน อยู่ไปทุกวันทุกวัน มันเพิ่มบุญหรือมันเพิ่มบาป หรือมันเพิ่มธรรมะ ให้คิดนึกในตัวของเราทุกๆคน บุคคลผู้ฝึกฝน รู้จักเหตุผลอย่างนี้แล้ว บุคคลนั้นแปลว่าใจสะอาดใจเป็นเทวบุตรใจเป็นเทวดา หน้าที่ก็ต้องไปสู่พิภพของเทพทั้งหลาย บุคคลที่ทำอย่างนี้เสมอไป บุคคลเช่นนี้แปลว่าพบปะบัณฑิตอยู่เสมอ ในชีวิตของตน เมื่อเกิดพบต่อไปภายข้างหน้า ก็ต้องได้ทำบุญกับปัจเจกพุทธะ ได้ทำบุญนำพระฤาษีโยคี ได้ทำบุญนำพุทธเจ้า ทำบุญนำพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง ได้ฝึกฝนตนของตน เป็นนิสัยเป็นปัจจัย ระดับขึ้นไปตลอดเป็นนิจ บุคคลหนึ่งกว่าจะได้สำเร็จมรรคผลผ่านพระพุทธเจ้ามาแล้วจักกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนพุทธะ จึงจะได้สำเร็จมรรคผล ไม่ใช่เป็นของง่ายๆนี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกในตัวของเรา อันบุคคลที่ไม่คิดไม่อ่านอะไรทุกอย่าง พูดขึ้นมาว่าข้าจะไปนิพพานทันที แต่ตัวเจ้าของไม่รู้อะไรสักอย่างศีลตัวหนึ่งก็ไม่มี ไม่ต้องว่าศีลห้าเลยศีลตัวหนึ่งก็ไม่มี ความโลภของตนความลุ่มหลงของตน ตนของตนทำความชั่วทางกายทางวาจาทางใจตลอดไป ก็ถือว่าเจ้าของแล้วจะไปนิพพาน อันนี้เราเพิ่งเรียกว่า บุคคล เอาความพูดเป็นมงคล เอาการปฏิบัติเป็นบาปกรรม เป็นความชั่วเกิดให้แก่ตัวของเราตลอดไป ผลที่สุดของพูดนั่นก็เป็นบาปตลอดไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกๆคน ให้ธรรมะเป็นที่อยู่ในใจของตน ให้ธรรมะเป็นที่คุ้มครองใจของตน ตนของตนจึงจะมีนิสัยมีปัจจัย ในชีวิตนี้ชีวิตหน้าต่อไป นิสัยปัจจัยของเราจึงจะได้พบปะพุทธเจ้าจะได้นั่งใกล้ชิด สดับรับฟังกราบไหว้ปฏิบัติ ตั้งใจของตน ขยับเข้าไปทีละน้อยละน้อยจนกว่าจะได้สำเร็จมรรคผล นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกคน อยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ หน้าที่ของเรามันเพิ่มบุญให้มากหรือเพิ่มบาปให้มาก ในวันหนึ่งวันหนึ่งนะ ให้เราคิดนึกในตัวของเราทุกๆคนตลอดไป จึงจะรู้จักได้ว่า ตนของตนเพิ่มบาปมากกว่าหรือเพิ่มบุญมากกว่าบาป นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก ท่านตื่นขึ้นมาแล้ว วันนี้ข้าจะทำความดีหรือจะทำความชั่ว ข้าจะเพิ่มความดีหรือจะเพิ่มความชั่ว นึกอยู่อย่างนี้เสมอบุคคลนั้นแปลว่าเตือนตัวเจ้าของตลอดไป ไม่ให้ผิดพลาด เพราะเราเป็นมนุษย์แล้วหน้าที่ของเรา จะเพิ่มความดีได้มาก เป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานนั้นไม่รู้ภาวะใดๆ มีแต่เรื่องกลัวความตาย สองความอยากกิน มีอยู่เท่านั้น สัตว์สิ่งเดรัจฉาน สัตว์ที่ดุร้าย มีแต่เรื่องอยากเบียดเบียนตัวอื่นไปตลอดไป เช่นพวกเสืออย่างนี้ พวกนกเขาอย่างนี้ พวกแมวอย่างนี้ พวกงูร้ายอย่างนี้ อะไรทุกอย่าง มีแต่เรื่องอยากเบียดเบียนคนอื่นตลอดไปสิ่งนี้พวกวิ้วพวกแหลวทั้งหลาย อันนี้แปลว่าสัตว์ตัวร้าย อันนี้แปลว่าเพิ่มแต่ความชั่วตลอดไป สัตว์พวกเรานี้นานที่สุดกว่าจะได้เป็นมนุษย์ต่อไป มีแต่เรื่องกูกินมึงกินกูกูฆ่ามึงฆ่ากูตลอดกันไป กว่าจะพ้นภัยอันตรายอันนานที่สุดในโลก นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกคนอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ เราเป็นมนุษย์แล้ว หน้าที่ธรรมะจะเกิดขึ้น หน้าที่บุญกุศลจะเกิดขึ้น หน้าที่ปัญญาจะเกิดขึ้น หน้าที่องค์ญาณจะเกิดขึ้น หน้าที่ของเราควรจะได้ไปเป็นเทวดาไปสู่สวรรค์ พักผ่อนอยู่ในสวรรค์ กว่าบัณฑิตเกิดขึ้นในโลกเมื่อไหร่จึงจุติลงมา สร้างบำเพ็ญอีกต่อไปเมื่อหน้า นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกนี่ตัวของเราทุกทุกคน เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ได้ธรรมะคุ้มครอง บุคคลนั้นเขาแปลว่าเป็นคนผู้ระมัดระวังรักษาอยู่ตลอดไป ในชีวิตของตน ไม่ให้ความชั่วใดๆ คุ้มครองใจของตน มีแต่เรื่องความดีคุ้มครองอยู่จนตลอดกันไป เขาจึงได้เป็นนิสัยเป็นปัจจัยเช่น พระอริยะเจ้าทั้งหลาย ในศาสนาพระเจ้าโคตมะ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติกันมาหลายๆโชพุทธะแล้ว ระดับอย่างนี้ระมัดระวังรักษาอย่างนี้ ผลที่สุดเลยได้สำเร็จมรรคผล มีหลายเราทุกคนคิดอ่านว่าอนาคตเบื้องหน้าหน้าที่พุทธเจ้าจะมาตรัสในโลก นานที่สุดกว่าพุทธเจ้าจะมาตรัสองค์หนึ่งองค์หนึ่ง ไม่ใช่เป็นของมาได้ง่ายง่ายยากที่สุด นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าการระมัดระวังรักษา บุคคลผู้ตั้งใจ เขาไปพักผ่อนอยู่บนสวรรค์นมนานจนกว่าบัณฑิตเกิดขึ้นในโลก เขาจึงลงมาเกิดในโลก อันบุคคลไม่คิดไม่อ่านอะไรทุกอย่าง หน้าที่ก็ต้องไปนอนพักอยู่นรก ไฟไหม้ตลอดไปเป็นนิจ เสวยความทุกข์ตลอดไปเป็นนิจ กว่าจะเท่าไรปีเท่าไรล้าน เท่าไรกลับ เขาจึงจะได้มาเป็นมนุษย์ต่อไป เป็นมนุษย์แล้วความดีมีน้อย มันก็ต้องเวไปหาความชั่วไปหาคนพาล ต้องทำความชั่วอีกแล้ว ก็ต้องไปนรกอีกอย่างเก่า อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกคน ผู้ต้องการปรารถนาหาความสุขอยู่ตลอดไป เป็นมนุษย์ได้ความสุข เป็นเทวดาได้ความสุข เป็นพรหมได้ความสุข เป็นมนุษย์พบปะบัณฑิต เป็นเทวดาทั้งหลายเว้นจากความชั่วใดๆ ได้ตั้งใจของตนตลอดไป เป็นเทวดาได้ชั่วคราว ตนของตนมีนิสัยปัจจัยด้อย เมาว่าเข้าเรื่องเข้าราว ลืมกินหดอาหาร ลืมหดนอนหลับ แล้วให้ความแค้นใจว่าเราไม่สวยงามเหมือนเขา เราเป็นคนไม่เสมอเขา หรือเป็นคนที่ไม่ ชื่อเสียงไม่เด่ง หรือรูปร่างไม่เด่ง อะไรทุกอย่าง ตนของตนก็แค้นใจก็ตกแบบลงมาก็ลงนรกทันที นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก อันนี้แปลว่าเทวดาทำความชั่ว ลืมกินอาหารก็เมาเกินไปก็ตุดแบบลงมาก็ตกนรก ไปเสวยความทุกข์ของตนต่อไปทันที นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตนของตนทุกคน ฝึกฝนเป็นนิสัยเป็นปัจจัยของตนตลอดไป ไม่ได้เสียเปล่าประโยชน์นะ นิสัยปัจจัยความดีของตน จะได้รับผลประโยชน์ต่อไปภายข้างหน้า ว่าพวกเราจะพ้นทุกข์พ้นภัยในโลก ใครเราถือว่าโลกนี้มีความสุขแล้ว เกิดมาไม่แต่เรื่องความทุกข์ เอาเจ็บป่วยไข้ตายพลัดพรากจากการความทุกข์เกิดขึ้น ตัวของเราเป็นพยาธิโรคากับความทุกข์เกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่พอ สิ่งที่ไม่พอใจกับความทุกข์เกิดขึ้น อะไรทุกอย่างนั่นเอง มีแต่เรื่องความทุกข์ตลอดกันไป กินไม่มีรสก็เป็นทุกข์ นอนไม่หลับก็เป็นทุกข์ อะไรทุกอย่างมีแต่เรื่องความทุกข์ มันเกิดขึ้นอยู่เสมอเป็นนิจในชีวิตร่างกายอันนี้ จึงเรียกขึ้นชื่อว่า พระหาเวเป็นจักขันธา แปลว่าเป็นพระดูแลร่างกายร่าง สังขารร่างกายอันนี้ พระฮาโลจะพุคโล บุคคลใดเอ๋ยยังงมเมา รักษาร่างกายนี้ตลอดกันไป พระทานังทุกขังโลเก มีความทุกข์อยู่เสมอในโลกอันนี้อยู่จนตลอดไป พระนิเขปานังสุขขัง ผู้ปลดได้แล้วจากภละของขันธ์ หมดแล้วไม่มีอุปทานความยึดถือเช่นพระอริยะเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่ขั้นพระโสดาเป็นต้น ได้ความสุขความสำราญตลอดไปไปเป็นนิจ นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกคิดอ่านตนของตนทุกคนในชีวิตว่าเดี๋ยวนี้หน้าที่ของพวกเราอันจะได้เกิดในโลกอันนี้ จักที่พบจักกิศาสตร์จักนับคณนาก็ได้ต่อไปภายข้างหน้า ควรรักษาให้ความสุขเกิดขึ้น ควรให้ได้รับผลเราเป็นมนุษย์แล้วจะให้ทุกข์เกินไป เราไปมา ใช้การงานสารีระร่างกายอันนี้ให้เป็นบุญกุศลทุกภพทุกชาติตัวของเราจึงได้รับความสุขความสบายเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเพราะฉะนั้นที่อาตมา ได้แสดงในธรรมโมหาเวรคติธรรมจารี บุคคลผู้รักษาธรรมธรรมย่อมคุ้มครอง บุคคลผู้นั้นไม่ให้ไปตกในความชั่วประการใดๆที่อาตมาได้แสดงมาอธิบายมาพอสมควรกับกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนี อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกพลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา อายุวัตกาธนวัตกาสิริวัตกายศวัตกาพลวัตกา วนวัตกาสุขวัตกาโหตุสัพพทาอายุวันโน สุขังพลัง
สังฆทานิ มายังพันเต ปะพุทธมา มหุติยามายัง มหุกรณียา
ยสดาตรงนี้ก็ลังวยาธา